เคยไหมที่อยากอาบน้ำสบายๆ ฝักบัวมีความนุ่มของน้ำนะฮะ ในราคาที่ไม่แพงนะฮะ ด้วยฝักบัวอัจฉริยะอันนี้ฮะ ซึ่งมีความโมเดิร์นและมีสไตล์และสีที่เป็นเอกลักษณ์มาก คือเจ้าฝักบัวสี นี่ครับผมนะรวดเร็วมากครับ ดึงมาก็เห็นชัดเลยนะฮะ <laughs> นะอ่าก็เป็นดีไซน์สวยงามนะ เพราะว่าที่ผมซื้อสีดำก็คือผมจะเปลี่ยนโทนของห้องน้ำนะครับเนี่ยอ่าจะเป็นขาวขาวดำตัดกันอืมก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งตัวนี้ผมซึ่งรุ่นนี้ผมเคยใช้สีขาวมาก่อนแล้วนะฮะก็ลักษณะการทำงานก็เหมือนกันก็จะเป็นปุ่มที่เปิดเปิดอ่ะเปิดน้ำแล้วก็อันนี้คือจะมีคำว่า stop น่าจะเห็นนะอ่าแล้วก็ปิดน้ำแบบนี้ มันง่ายดี ก็ไม่ต้องไปหมุนหมุนไอตัวลูกบิดเนาะหรือว่าให้ก๊อกมันทำงานเยอะก็ <coughs> ผมก็เปิดค้างไว้นะฮะอันนี้ก็เปิดปิดตรงนี้เอานะฮะนะดีไซน์สวยไหมฮะนะหมุนตรงนี้ได้ปรับความนุ่มของของน้ำนะฮะเดี๋ยวพอไปติดตั้งเลยจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็ในมาตรฐานมอกเลยนะอ่าเนี่ยเต็มๆเลยครับผมก็ซึ่งจริงก็เดี๋ยวให้โชว์ตัวเดิมก่อนนะนี่ฮะตัวเดิมเป็นไงฮะอ่าก็หลายปีนะ สามสี่ ปีนะอ่าหมุนตรงนี้ได้เหมือนกันนะแต่ฝืดนิดหนึ่งโอ้โหมันนานมากครับเปิดปิดเหมือนกันอ่าแต่ว่าด้วยความที่มันเสื่อมละเนาะเนี่ยสังเกตปะตรงหัวเนี่ยเนี่ยมันก็มีเหมือนเหมือนกันแหละแต่มันหักแล้ว <laughs> นะมันหักแล้วก็ต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะแล้วเออลืมบอกอย่างหนึ่งรอบเนี้ยผมใช้สายที่มันเป็นอ่าคล้ายๆเหมือนแบบยืดหยุ่นหน่อยอ่าไม่ใช่สายยางเหมือนเดิมนะฮะแต่ติดตั้งแต่ติดแต่สายติดตั้งไปรอก่อนแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าไปติดตั้งอ่ะเดี๋ยวติดตั้งยังไงเดี๋ยวไปดูกันการทำงานมันเป็นยังไงอ่ะโอเคไป